ตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านข้างของเอ่อศูนย์ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับทุกคนก็คือเนี่ยเรามาด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ออกประตูสามแล้วก็เดินมาด้านหน้าเดินลัดมาด้านข้างตรงนี้ครับริมริมสวนเบญจกิติเข้ามานะฮะเนี่ยด้านนี้เขาจะมีแบบว่าเป็นงานจัดกิจกรรมอะไรต่างๆนานาอยู่ เดี๋ยวขอแบบเดินไปดู ว่ามีกิจกรรมอะไรน่าสนใจ เป็นของกรุงเทพมหานครหรือเปล่านะฮะ สวนเบญจกิติโอ้โหตรงนั้นคนเยอะมาก อืมเดี๋ยวเราค่อยเดินเข้าไปเนาะ เนี่ยอันนี้เป็นโรงงานผลิตยาสูบห้า ว้าว โรงงานผลิตยาสูบห้า อันนี้อะไรอ่ะ เขาอ่านว่าอะไรอ่ะ เออ อะไร ตัวอะไรอ่ะ A S A ใช่ปะ อ๋อไม่รู้ Healthy City Empower เหรอ ไม่ใช่ อ๋อเขาเป็นว่านี่เมืองคนดีมีพลัง อ๋อเหมือนแบบ นี่อยู่ที่โรงงานผลิตยาสูบห้า เฮ้ยมีงานตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบเก้า มกราคมสองพันยี่สิบห้า at เบญจกิติพาร์คนะครับ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง <laughs> ก่อนที่จะไปสวนก็ <laughs> มาตรงนี้ก่อนแล้วกัน อืมเขามีกิจกรรมอะไรต่างๆนานาอยู่ด้านนี้เนาะแต่ว่ากิจกรรมเราก็จะ ไม่ค่อยนั่นละ <laughs> แล้วเนี่ยในนู้นของกินอยู่ฝั่งด้านนู้น แต่ว่าเดี๋ยวพาดู อะไรนิดหน่อยก่อน เพราะเขามีกิจกรรมอะไร หืม เป็นเกี่ยวกับอะไรอ่ะ อ๋อ ให้มาถ่ายอ๋อ
คนตายเยอะกว่านะครับนะก็ไม่พ้นนะครับเรื่องของ
นี่ไง
Aging Society นะครับอันนี้พูดกันมานานมากแต่ว่าเราก็อยู่ในเทรนด์นี้แหละนะครับอยู่กระแสตรงนี้แหละนะครับ
เป็นงาน เป็นแบบ อ๋อเป็นแบบว่าเกี่ยวกับเมืองเนาะก็คือเมืองสมัยใหม่อะไรเงี้ยเนาะ
แวะเข้ามา
เมืองแห่งแบบ
จะเห็นภาพ
เมือง เมืองแห่งนวัตกรรม
ที่ผมพูดเนี่ยเจาะลึก
อืม ตอนนี้คือเขาเข้าไปแบบฟังข้อมูลกันเนาะ
หลายอันเขียนไว้ก่อนหน้าที่ คุณทักษิณจะพูด
เดี๋ยวเราขอแบบเดินชมบรรยากาศดีกว่า
เขา
เพื่อแบบ
บอกครับว่า
เพื่อมีอะไรน่าสนใจ อันนี้คือเราตั้งใจจะมานี่นะ <laughs> เดี๋ยวเราออกไปหาทางโซนของกินดีกว่าเพราะว่าเราตั้งใจจะมาเดินสวนเบญจกิติ นะฮะมีเขามีงานพอดีถึงวันที่สิบเก้า เดี๋ยวลองเดินดูเฮ้ยนู่นไงนู่นไง มีอะไรอันนั้นให้แบบ อ๋ออันนี้ให้วาดรูปทุกคน นี่มีจุดวาดรูปอยู่ตรงนี้ด้วย อ๋อแบบอยากวาดรูปอะไรก็เนี่ยมาละเลงได้เลย สิบเอ็ดถึงสิบเก้านะครับ มีไฟด้วยโอ้ยตรงนั้นเหมือนมีดนตรี ว้า นี่ไง ว้าวว้าว ใครสนใจอ่ะ <laughs> ลองแวะมานะอุ้ยสวยอยู่นะเนี่ยคือให้เขียนแบบเขียนแล้วก็มาใส่ออนตรงนู้นไงป้ายอยู่ตรงนู้นแล้วก็เขียนเสร็จปุ๊บก็คือมาประดับ ตกแต่งนะฮะให้สวยงาม อืมมีเพลงด้วยนะ ใครชอบแบบบรรยากาศแบบชิลๆ เดี๋ยวลองดูดิขอให้อ๋อเขาก็จะมีแบบว่าเป็นแบบเป็นคำต่างๆนะเป็นคำขออะไรเงี้ยนะก็คือ แล้วแต่ว่าแบบเราอยากได้อะไรอันนี้ก็จะบอกว่าขอให้อากาศบริสุทธิ์ไม่มีมลพิษไม่มี พี เอ็ม นี่อันนี้ขอให้ฝั่งธนหรือเปล่าเนี่ยใช่ขอให้ฝั่งธนมีสวนสาธารณะอุ้ยน่าสงสารจังเลยวันเกิดหนูขอวันเกิดหนูขอให้ทุกคน happy นะคะโอ้ยขอให้ขอให้หนู happy เหมือนกันนะชื่ออะไรอะ ลลินเหรอ ลลินขอให้ happy เหมือนกันนะจ๊ะ อ่ามีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเราไป <laughs> เดี๋ยวเราไปอ่านป้ายกันดีกว่าขอให้ไม่มีฝุ่นรักนะประเทศไทยตินตินนะครับ ขอให้มีความสุขอ่าเดี๋ยวพาไปแบบไปเดินดูว่าใครมีมาว่าว่า มาวัด happy time วิน่ารักจังเลยอะ ขอให้อากาศดีพวกเราสองคนจะได้มาที่นี่บ่อยๆนะคะ เจ็ดสี่ห้าแปดแปดหกเบอร์หรือเปล่าจ๊ะ <laughs> ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งสี่ใบน้องน้อง น้องน้องต้องผ่านพี่ไปก่อนนะพี่ต้องถูกก่อนน้องนะขอให้ฉันมีชีวิตที่มีความสุขนะครับขอให้มีความสุข นะ อันนี้คือมั่งคั่งอย่างยั่งยืนป๊อแปะนะฮะโอ้ยเต็มเลยอะทุกคน <laughs> มามาเดินอ่านคือมาเดินอ่านของคนอื่นเราไม่ต้องเขียนหรอกอุ้ยอันนี้ภาษาเกาหลีเด้ออ่านบ่ออกเด้อ อันนี้อะไรเอ่ยขอให้ ขออากาศบริสุทธิ์ให้ทุกคนหายใจได้เต็มปอด ขอให้ทุกคนมีแฟนไปเที่ยวปีใหม่สองพันยี่สิบหก <laughs> เธอเพิ่งขึ้นปีสองพันยี่สิบห้าเธอจะขอแฟนไปปีสองพันยี่สิบหกแล้วเหรออ๋อนี่ อันนี้คือขอให้กรุงเทพมีความสะดวกสบายสำหรับทุกคน กุกิเหรอกุกิหรือเปล่า อ่าเนี่ยนะ เนี่ย ก็จะมีบอกมีป้ายแบบต่างๆเลยให้เรามาชมได้นะสวยด้วยนะที่สำคัญขอให้ครองครัวอ่าไม่ใช่ครอบครัวแล้วขอให้ครอบครัวคนรักสุขภาพ อืม ขอให้แก่แล้ว happy ไม่ลำบากสุขสุขเฮงเฮงเอา ไม่นะไม่เราจะไม่แก่เราจะยั่งยืนไปด้วยกันขอให้ไม่ ไม่ค่อย เอ่อค่อยค่อยนี่คอควายค่อยอันนี้มันค่อยฉันเนอะ ขอให้ไม่ค่อยมี พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ อันนี้คือขอให้ชีวิตมั่นคงไม่ลำบากในวัยเกษียณโอ้ก็คิดเหมือนกันนะเนาะ ขอให้ได้ยิ้มทุกวันนะไปอยู่ตรงนี้นานแล้วเนี่ยไปอันนี้มันเป็นแบบ feel ต้นอธิษฐานเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเราพาเดินเล่นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ โรงงานยาสูบนะครับ ซึ่งเป็นแบบ สถานที่จัดงานบ่อยๆนะ เวลาที่กรุงเทพมหานครเขาจะมีการจัดงานต่างๆ เขาจะมาจัดที่บริเวณโรงงานยาสูบนะครับ สวนเบญจกิติตรงนี้เลย เดี๋ยวพาดูดอกไม้ ว้าว สวยมาก เหมือนด้านนี้จะเป็นร้านขายของเนาะ อ๋อ ใช่ เป็นร้านขายของทั่วไป นะถ้าใครสนใจก็ลองแวะมาได้ อ๋อ เป็นแบบว่าร้านน่ารักน่ารัก สิ่งของ ร้านแบบ รูปวาด น่ารักเชียว เดี๋ยวพาไปเดิน อืม กระโปรงกระเป๋า อ๋อ นี่เป็นแบบ ทางนี้เป็นโซนขายของนะ โซนแบบ ขายสินค้า ทั่วๆไปก็คือฝั่งนี้ อุ้ย อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโซนของกินเนี่ย นะ มีเสื้อด้วย อุ้ย อันนี้เป็นงานแบบสีสันน่ารักเชียว เซรามิกก็มีทุกคน อ๋อ เซรามิกให้เรามา paint เอง เป็นเวิร์กช็อป paint เซรามิก อ่ะ เดี๋ยวลองเดินมาฝั่งด้านนี้ เนี่ยเขาจะมีแบบว่าสินค้าขายแบบเล็กๆน้อยๆเนาะ แล้วแต่ว่าใครแบบสนใจก็ลองแวะมาได้นะครับ เห็นปะ นี่คือแบบว่าเราจะมาเดินที่สวนเบญจกิตินะ แล้วก็เดี๋ยวพาแวะดูบรรยากาศนิดนึงก่อนก่อนที่จะไปเดินที่สวน นี่ ขายสินค้า เสื้อผ้า อ่ะแบบเดี๋ยวไปดูฝั่งด้านนี้ดีกว่าด้านนี้รู้สึกว่าจะมีเป็น อ๋อนี่ของธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ดีไซน์ ว้าว อ๋อเป็นของมอธรรมศาสตร์เหรอ เหมือนเขาก็จะแบบเอา plan ของ เมืองกรุงเทพในฝันอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าแบบว่าอยากได้เมืองกรุงเทพแบบนี้อะไรเงี้ย เดี๋ยวพาไปเดินเนี่ยถ้าเราเดินแบบออกไปตรงนี้นี่เนี่ยออกไปตรงข้างหน้านะฮะอันนั้นน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเราเดินออกไปทางเนี้ยก็จะเป็นโซนของกิน <laughs> ซึ่งจะเป็นโซนที่แบบฮึด อุ้ยนี่นี่นี่ให้ดูเครื่องอันนี้ก่อน เครื่องของโรงงานยาสูบนะ โรงงานผลิตยาสูบนะครับ นี่ก่อสร้างขึ้นเมื่อตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ทำพิธีเปิดในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในยุคนั้นเป็นโรงงานผลิตบุหรี่ที่ทันสมัยและใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์นะครับ ว้าว เครื่องผลิตยาสูบ <laughs> ต้องมียาสูบไม่ใช่ผลิตยาสูบ ฮะ น่าจะประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับที่เราพาไปเดินชมนะฮะ ด้านในก็จะมีเป็นแบบ ข้อมูลต่างๆแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปเดินอยู่ฝั่งทางนี้ทางนี้รู้สึกว่าจะมีอาหาร อาหารคาวหวานนะฮะ ว่าเขามีเปิดเพลงด้วยอะ มีถึงวันที่สิบเก้านะครับ โอ้ เฮ้ยมีของกินด้วย ทุกคนเรามาโซนขายของกินนะครับก็จะมีร้านของกินแบบเยอะแยะมากมายมีป๊อปคอร์นมีน้ำมีอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวฉันมาซื้อน้ำแล้วก็เดี๋ยวไปนั่งเล่นนะครับนี่ก็จะประมาณนี้แหละก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะก็คือเป็นแบบ feel มีกิจกรรมอะไรเงี้ยนะมีน้ำลำยงลำไยมีขนมอย่างเงี้ย มีอาหาร แล้วก็เดี๋ยวไปนั่งเล่นตรงนี้